ขอสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้แอดเดินทางมาที่วัดประชาพัฒนาพัฒนารามหรือวัดบ้านตาเตรวนะครับ โคกสง่าทับดัดโคกหอมนะครับวันนี้มาทำบุญนะครับมาทำบุญวันศาสตร์หรือวันเบญหรือวันโดนตานะครับวันนี้มาทำบุญตักบาตรวันเบญหรือวันโดนตานะครับวันนี้พา คุณมาชมมาชมบรรยากาศไปด้วยกันว่าทำบุญวันโดนตาเขาทำยังไงบ้าง ประเพณีบ้านเรานะครับหลังจากหวยออกเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็มาทำบุญกันเด้อนะครับใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดสาธุให้กำลังใจกันด้วยในการทำบุญด้วยกันด้วยการกดสาธุนะครับ เราเข้าไปดูเลยที่วัดข้างในวัดว่ามีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมตามไปดูเลยครับผม ก็เดินเข้ามาที่ข้างในศาลานะครับ ก็จะเห็นผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมาร่วมบุญด้วยกันเยอะนะครับ
ตวาสังฆาสจารจลิงนิปาจตาราเสตาสากตา
ตรงนี้ก็จะมีประเพณีทำบายดาหรือ
เวนะโส
ภาษาเขมรเราจะ บายดานะครับกระตุงบายดาแต่ว่าภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้นะครับเอฟ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อภาษาไทยนะครับ บ้านเรานะครับจะไม่เหมือนที่อื่นนะ
ทิตวา
ภาคอีสานก็จะเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ทุลภาหิอายังคตาเอกังสมยังภะคะวาเทว
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดสาธุนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วกดสาธุด้วยนะครับ คอมเมนต์ด้วยกดสาธุด้วยนะครับ
ถ้าใครที่จะ เขียนชื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ บรรพบุรุษก็ ที่หน้าพระประธานเลย ใครที่จะเขียนชื่อ บรรพบุรุษ อุทิศให้บรรพบุรุษ ก็เรียนเชิญข้างหน้าที่พระประธานมีคณะกรรมการ คอยจดชื่อไว้ให้อยู่ หรือจะร่วมบริจาคทำบุญวัน ศาสตร์ ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก ปุริสปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินโยอนุ ตลังปุญญาเกตัง ภาหุสหัส มังคลานิมาลาติเรโครัง ปนา ลวตมาตมตาตยาตังคันติสุทันตวิธินาธมุตรังอิวะคาปินิยาจินจายทุตวัจนังสนกายมาจิตวามนินโทตันตมันตพุจกังวิพุตังมุนินโทตันเตชะสาภวตัมมังวิสุทธิจุติเมติภพุทธชยมังโมขังสุขังอภิสปัญโย มหายสาปปะธัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวังคลังชยันโตเตสากยานังนันทิวาโยโหหิชยโสชยมังคะเลอปานังอาคาปโตสุนาคาตังสุปาปตังสังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังมโนกรรมังปาทินาปทาทินา นรพันตเท ปทาทินพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตา ธัมมา ทุกขายเวทนามสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมนิยาธรรมาทินานุปาทานิยา ธัมมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา อายตนะปัจจยาภาโสภาสปะ จรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสสัมภวันติเอวเมตาสาเกวลาสาทุกขันทัสสะสมุทัยโยโหติอวิชชายตเววะเสสวิราคนิโรธ
สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะกะภัต ตานิ
มัทกะภัตตานิ
สัปปริวราน
สัพิริวรานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ อัมมหากันเจวะ
อมากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยะกตานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีคารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอน้อม
กะพตาหัง
กับทั้งจตุปัจจัย ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุ
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ทางเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ได้รับ
ได้รับ
ส่วนบุญ
ส่วนบุญ
ส่วนกุศล
ส่วนกุศล
ผลบุญนี้เถิด
นี้เทิน
สา นปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามาทายานามันทนายานาวิปยิมาสากายาสาติติยายาปนายาวิหิงสุขรติยานันจเวทนังปฏิหังคาเมนวะ